Hollywood Game Night Thailand
กลับมาแล้วนะครับรอบสำคัญที่สุดของ Hollywood Game Night Thailand นี่คือรอบแจ็คพอตจ้า เอาละ100,000 บาทจะได้หรือไม่วิธีการเล่นตรงนี้ ชื่อจะขึ้นมาข้างหลังสองคนนี้จะยืนอยู่ตำแหน่งนู้น คุณจะนั่งอยู่ตรงนี้ คุณจะไม่เห็นชื่อที่ขึ้นมาข้างหลังในจอทีวีสองคนนี้เขาจะใบ้ให้คุณพูดชื่อนั้นให้ได้นะครับ แต่ว่าเวลาการใบ้ห้ามฟาวนะครับ ห้ามมีนกกับ bird คำทับศัพท์ภาษาอังกฤษไม่ได้ ผวนคำก็ไม่ได้นะครับ คุณพูดได้หมดเลยครับว่าผลงานเขาเพลงของเขาร้องออกมา เขาเป็นแฟนใครเขากำลังจีบกันอยู่ ใครที่ปวงชนชาวไทยยังไม่รู้แล้วคุณอยากจะเปิดเผยตรงนี้ก็ทำได้ นะครับ ให้เขาตอบให้ถูกให้ได้
โอเค
หนึ่งชื่อที่ตอบถูกได้ 2,000 บาทแต่ถ้าเกิดว่าใน
ค่ะ
90 วินาทีคุณได้ 10 ชื่อเมื่อไหร่ มันกลายเป็น 100,000 บาท คุณเป็นคนเดียวที่ข้ามได้เพราะฉะนั้นพอเขาส่งซิกมาคุณต้องพูดว่าข้าม
โอเคครับ
จะมีชื่อใหม่ขึ้นมาทันที พร้อมไหมเอ่ย
พร้อมค่ะ
พร้อมครับ
พร้อมแล้วเริ่มแล้วครับซุปตาเต็ม10ไป
สู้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  good luck good luck
ไปด้วยกันพี่ไปด้วยกัน
พร้อมเตรียมตัว เริ่ม
อ
น้ำแข็ง
ไม่ได้พี่ไม่ได้ข้ามเลยครับ
ไม่ได้เหรอ
ครับข้ามครับข้าม
ข้ามไป
ถึงรักก็รักนะ
เป็นฮิปฮอป เพิ่งแต่งงานมีลูก
โจย
ฮิปฮอป
ผู้ชาย
บอยครับ
โจยบอย
แฟนไม้ภัทรเดช
เป็นนางงาม
แฟนไม้ภัทร
อะไรครับ
เป็นนางงาม
เดช
อ๋อข้ามข้าม
สวยๆเป็นอินฟลูเอน
ไป
ข้ามครับข้าม
เซอร์ด้วย
อ๋อโย่ผู้หญิงเดอะสตาร์ที่แบบมาร้องฮิปฮอปอะ
สามพยางค์
กรอบรูปเขาเรียกว่าอะไรกรอบรูปแบบเหมือนเขาเรียกว่าอะไรภาพ
แกนเดอะสตาร์
มหัศจรรย์
ไม่ใช่อะข้ามเลย
อ๋อข้ามข้ามครับ
อ๋อนักบูผู้หญิงทูมไรเดอร์
หย่ากันกับแบรดพิตต์มีลูกหลายคน
อ๋อ แองเจลิน่าโจลี่
ใช่
ใช่
โอเคไป
พี่หอยเคยจีบเล่นซิกแพคเพื่อเขา
อุ้มลักขณา
แม่นมากเนี่ย
อดีตหัวหน้าก้าวไกล
คุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ครับ
เม
โอเคให้แล้วให้เออชื่อเล่น
ถูก ชื่อเล่น
คุณทิมพิธาลิ้มเจริญรัตน์ครับ
โอเค
ไปเร็ว
ไป
let's go let's go โอ้ย
ข้ามข้ามครับ
ข้ามข้าม
ดิงดิงดองแดง
อนันต์อันวาครับ
โอเค
ไปไปไปออม
ข้ามครับข้ามข้าม
ครับ
โอ้ยพี่จองกับ
พี่จอง
กล้องครับ
ไม่ใช่
พี่จองเกาหลี
อ๋อพี่จองพี่คันแลนครับ
คันแล่นได้ไปเร็วเร็วเร็ว
โอ้ยแก๊งฮิวหวีอะตัวใหญ่ที่สุดขนมชื่อขนม
โอ๊ย
อะไรเงี้ย
เป็นชื่อขนม
เอแคร์จือปาก
ใช่
ไป
โอ้ยเปิดแผ่นผสมกับเหล้าอ่ะเปิดแผ่นแล้วผสมอะไรซ่าๆกับเหล้า
ผู้หญิงผู้หญิง
ดีเจโซดา
ไปเร็ว
โอ้ย
นักเทนนิสเป็นพี่น้องกันสองคน
พาราด
หมดเวลา ได้กิจกรรมมาเยอะเหมือนกันนะ โอ้ยอ่ะมายืนตรงนี้
โอ้แต่
ถ้าทางแจ็คพอตจะไม่ได้แล้วนะครับเรามาลุ้นกันแค่ว่า
เก่งมากเก่งมาก
มันได้กี่ชื่อเท่านั้นเอง
อันแรกโดก็ดันแบบ
อยากได้10แต่ได้ไปทั้งหมด8ข้อ อีกนิดเดียวเท่านั้นนะครับรับกลับบ้านไป 16,000 บาท โอเค ได้ไปแค่นี้ก็เก่งแล้ววันนี้สนุกมากๆนะครับขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับ อยากให้คุณผู้ชมทางบ้านสมัครมาคว้าเงินแสนไปใช้สักนิดหนึ่งสมัครมาตามที่อยู่ด้านล่างที่ให้ไว้เลยนะครับเจอกันใหม่อาทิตย์หน้าครับฮอลลีวูดเกมไนท์ไทยแลนด์ แก๊งเพื่อนซีดีกรีพระนางแข่งขันกับแก๊งรับเชิญขาประจำ
รู้ไหมทำไมผมถึงเข้าวงการเล็บเจล
เพราะอะไรครับ
คนคนนี้
จริงเหรอ
บอกว่าเขาชอบผู้ชายทาเล็บ
คุณบอกผมว่าคุณทาเล็บเพราะคุณเล็บดำเนี่ย
ตลาดนี่ใหญ่แค่ไหนครับคุณเด่นคุณ
2 ไร่ครับ
2 ไร่เลย
ไร่ครั้งหนึ่งแล้วยังไม่ไปไร่ครั้งหนึ่งแล้วยังไม่ไป
อ่ะ
อันนี้ไม่ใช่จี้ละ
อะไรอ่ะ
ป้นป้นป้น
คุณพร้อมไหมครับคุณโกติฮะ
เฉียเฉีย
ชื่อเขาชื่อเชียร์
ไม่เขาต้องนิ้วไม่เขาอยู่เชียร์อย่างเงี้ยพี่บอลนักพูด
เหมือนกระต่ายกินขนมอ่ะ
ผ่าน